สวัสดีครับ Travel with Payon ครับ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่วัดม่วงจังหวัดอ่างทองนะครับ วันนี้ผมจะพามาไหว้พระองค์ใหญ่กันนะครับ องค์ที่ท่านกำลังเห็นนี้ถ้า บางคนคุ้นตาก็ไม่แปลกนะครับ เพราะเราจะเห็นพระองค์นี้ได้ในทุกๆวันนะครับ ในเพลงเคารพธงชาติของเรานะครับ ช่วง 8 โมงเช้ากับช่วง 6 โมงเย็นของทุกวันนะครับ ยิ่งถ้าเราเดินเข้าไปใกล้องค์พระมากเท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นความอลังการนะครับ ว่าพระองค์นี้ใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะพาเดินวนรอบองค์พระนะครับ สักหนึ่งรอบ สำหรับผู้คนที่ผ่านมาที่นี่นะครับ ก็จะมีความเชื่อว่าหากเราใช้ส่วนหนึ่งส่วนใดของปลายนิ้วขององค์พระ ให้สัมผัสกับร่างกายเราได้นี่จะถือว่า เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินก่อนนะครับ หนึ่งรอบรอบองค์พระนะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงส่วนของด้านหลังขององค์พระนะครับ โอ้ สูงใหญ่มากเลยครับ วันนี้ตอนถ่ายทำนี่ช่วง 6 โมงเย็นพอดีนะครับ เวลาในการเคารพธงชาติพอดี พระอาทิตย์กำลังสวยสวยมากเลยครับ ตอนนี้เราเดินมาทางด้านซ้ายมือขององค์พระแล้วนะครับ สูงมากๆ ขอบอกครับ หากผู้ชมท่านใดมีโอกาสหรือ มีเวลาสามารถที่จะมานมัสการพระใหญ่องค์นี้ได้ก็ ถ้ามาจากกรุงเทพวิ่งเส้นถนนสายเอเชียมาถึงจังหวัดอ่างทองก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย แล้วก็หาถนนอ่างทองไปสุพรรณนะครับ เส้นอ่างทองวิเศษชัยชาญนะครับ วัดม่วงจะอยู่ระหว่างทางก่อนถึงวิเศษชัยชาญนิดเดียวครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ถ้า มีเวลาก็ขอเชิญนะครับ ตอนนี้เราก็ เดินรอบได้หนึ่งรอบแล้วนะครับ ก็เป็นที่ พลาดไม่ได้เลยก็คือ ขอสัมผัสกับในส่วนของปลายนิ้วนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ สาธุสาธุ ตอนนี้เราก็เดินลงมาด้านล่างกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไป ชมในบริเวณรอบๆนะครับ อาจจะไม่ครบมากเพราะว่าวันนี้เรามาเย็นแล้วเราก็ใกล้ค่ำแล้วด้วย ที่ท่านกำลังเห็นนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของ ชาดกนิทานชาติสุดท้ายของพระพุทธเจ้านะครับ เรื่องพระเวสสันดรชาดกนะครับ บริเวณของวัดที่จัดแสดงรูปปั้น ส่วนต่างๆนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่กว้างขวางมากนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองมาเดินชมดูนะครับ เครื่องนวดข้าวหรือฝัดข้าวนะครับ เป็นภูมิปัญญาของ คนไทยสมัยก่อนนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ แล้วก็รวงข้าวที่เป็นมัดๆวางไว้ด้านบน แล้วก็ใช้ใบพัดตีนะครับ ให้เม็ดข้าวร่วงลงมา ต่อไปนี้นะครับ เป็นไฮไลท์ที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ ของวัดม่วง รองลงมาจากพระใหญ่นะครับ นั่นก็คือ นรกนะครับ นรกนี่ เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณโบราณนะครับ ก็คือสร้างรูปปั้นขึ้นมาให้ เราเกรงกลัวต่อการทำบาปนะครับ บาปต่างๆ ก็ จะมีตั้งแต่ศีลห้านะครับ แล้วก็การทำความชั่วต่างๆนะครับ สร้างรูปปั้นขึ้นมาให้เรากลัวกันครับ แล้วก็ไม่กล้า ทำบาป ก็เป็นภูมิปัญญาที่ ถือว่าดีเลยนะครับ ลองชมกันดูครับ ถ้ามีเวลามานะครับ ในนรกนี้ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ หรือ พญายมนะครับ เป็นผู้ตัดสิน ชำระความนะครับ คนทำความดีก็ขึ้นสวรรค์ครับ คนทำความชั่วก็ นรกนี้ครับ ที่เราเห็นกันเนี่ยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเทวดาประจำวันนะครับ ก็จะมีหลายรูปแล้วก็หลายปางเหมือนกัน ลองดูนะครับ ก็ขอส่งท้ายคลิปนี้นะครับ ด้วยคำกล่าวคำว่าขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับ ถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ